นี่ก็คือ หน้าตานะจ๊ะ ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มากินกันเลยค่ะมาเป็นเทเลย เทใส่ถ้วย อย่างแซ่บ ตอนนี้เราก็จะให้ฝรั่งลองกินขนมจีนนะจ๊ะ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้คือแอนเจล่านะคะ แอนเจล่าจะลองขนมจีนของแนน Angela, how it's gonna go?
Mm, I can't wait. It looks delicious.
Yeah, let's try it out. ทำแล้วก็ต้องมีคนกิน กินได้ไหมเนี่ย
Mmm,
Tell the truth.
it's so good. I feel like there should be more spice.
Oh my god.
Just a little bit.
เอาเอาเผ็ดอีกเหรอ
<laughs>
ตายแน่เลยเหรอ
Mm.
ให้แอนเจล่ากินก่อนแล้วกันเนาะ ก็แค่นี้นะคะ ท่านนะคะ ก็คือคุณสามีนั่นเองค่ะ จะลองนะคะ ขนมจีน
ขนมจีน
กินเป็นมั้เนาะเป็นอยู่เนาะ
Mmm.
กินได้บ่ How is it?
Delicious.
Good?
Delicious.
Spicy.
You want spice like Angela? Angela want very spicy.
Oh, it's really not that spicy.
Okay.
You see?
อ่าฮะเราก็มีคนลองอีกแล้วนะคะ ขนมจีน One more try.
seventy-eight cents.
Thank you.
อ่าฮะแอนดรู
Mm.
gonna try นะคะ หรือว่าแอนดรูจะลองก่อนนะคะ จะ เป็นยังไง
You want me to try right now?
Yep, just a sample. กินได้หรือเปล่าวะ How is it?
It's good.
โอเคสำหรับขนมจีนวันนี้นะจ๊ะ แม่แนนก็จะใส่หอมแดงกระเทียมกะปิ วันนี้เรามากินขนมจีนกัน แต่ว่าใครที่ไม่มีเวลานะคะ ไม่ต้องไปซื้ออย่างอื่นซื้อยี่ห้อของแม่สีเนาะ ยี่ห้อนี้เลย อันนี้แม่แนนใช้ประจำเนาะ ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะแนนก็จะใส่ประมาณสามกระป๋องเนาะ สามกระป๋องนะคะ แล้วก็จะใส่ปลากระป๋องลงไปเพิ่ม เพื่อที่จะให้มีเนื้อปลาเยอะๆ ก็ใส่ลงไป แล้วนี่ก็คือปลากระป๋อง อันนี้ของอเมริกาเนาะ เราก็ใส่ โอ้ยแกะยากกันละ โอ้ย อืม แกะยากค่ะมาทีนี้โอเค ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ ทั้งกระป๋องเลย เพื่อที่จะได้เนื้อปลาเยอะๆ ปกติแม่แนนก็จะทำกับปลา อีกประเภทหนึ่ง แต่ว่าวันนี้ลองปลากระป๋อง อันนี้ก็เต็มโคก ก็ตำเลยจ้ะ ตำให้มันแบบ ตำให้มันละเอียดละเอียดเลย ตำแบบนัวๆ ตำนัวเลย สำหรับแม่บ้านที่ไม่มีเวลาทำนะคะ แบบเอาแบบรวดเร็ว ไม่ต้องเอา แบบ จาก scratch นี่เฮ็ดบ่เป็น ก็ค่อยมาเบิ่งอีกคลิปหนึ่ง อันนี้ก็แบบว่ารวดเร็วนะคะ แบบรวดเร็วรวดเร็ว ใครที่ไม่มีเวลาทำก็ไม่มีเวลาทำจาก จาก scratch หรือว่าจากเริ่มต้นเนาะ เราก็ทำแบบง่ายๆอย่างนี้แหละ เพราะว่าอยากแซ่บเร็วๆ เราก็ กินได้เลยแบบนี้ นะคะ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ใส่พริกเป็นลูกโดด ลงไปเลย แล้วนี้เราก็ มาเอา เครื่องที่ตำไว้เทลงไป เท เทลงไปเลย ล้างโคกนิดนึง นั่นนี่ ใส่ น้ำตาล โอ้โห ใส่เอา ก็จะใส่น้ำปลาเพิ่มเนาะ ใส่น้ำปลา ขอบคุณปลาร้าพี่ไม้นะ ใส่ได้ทุกอย่าง ตำบักหุ่งก็ใส่ อันนี้ก็ใส่ ใส่ลงไปเลย ที่เราจะใส่ลงไปเลย เสร็จเรียบร้อย ซิมมาเนี่ย มันถือปากแล้วกินได้เลย อืม พอดีละ แซ่บละปิดไฟ ไปนั่งกินกัน